สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supapit S เกษนอก รหัสนักศึกษา B หกห้าหนึ่งสามเจ็ดแปดแปด วันนี้ค่ะ ดิฉันก็จะมานำเสนอ ในรายวิชา Noise Pollution and Vibration Control ค่ะ ในหัวข้อการสั่นสะเทือนในอาคารประเภทที่ หนึ่ง ค่ะ เรื่องที่นำมานำเสนอนะคะก็คือการศึกษาปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการสั่นสะเทือนของสะพานรถไฟความเร็วสูงค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ การขนส่งในระบบรางกำลังกลายเป็นระบบขนส่งหลักที่สำคัญในอนาคตของภูมิภาคเอเชีย รถไฟความเร็วสูงเป็นตัวเลือก ซึ่งประเทศไทยมีสะพานรถไฟเป็นจำนวนมาก การที่จะทำให้รถไฟมีประสิทธิภาพสูงที่สามารถทำความเร็วสูงขึ้น ต้องพิจารณาปัจจัยทางวิศวกรรม ซึ่งการสั่นสะเทือนของรถไฟเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีผลต่อความปลอดภัย ดังนั้น โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัจจัยที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของสะพานรถไฟ โดยใช้รถไฟความเร็วสูงญี่ปุ่นชินคันเซ็น ชินคันเซ็นซีรีส์สามร้อย เค เอส เค สามร้อย รถไฟความเร็วจีน China Railway High Speed ทู ซี อาร์ เอส สอง และแบบจำลองของแรงกระทำของรถไฟตามข้อกำหนดมาตรฐานระบบรางยุโรป ยู ไอ ซี ซึ่งการศึกษาครั้งนี้จะใช้วิเคราะห์แบบ Moving Load ในการออกแบบสะพานเพื่อรองรับการเคลื่อนที่ของรถไฟความเร็วสูง จำเป็นจะต้องคำนึงถึงปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลต่อความปลอดภัยของสะพานและผู้โดยสาร เช่น การสั่นสะเทือน เนื่องจากในตัวสะพานของแต่ละชนิดมีความถี่ธรรมชาติ และมีแรงมากระทำต่อสะพานก่อให้เกิดความถี่ ซึ่งหากความถี่นั้นเท่ากับความถี่ธรรมชาติของสะพาน จะทำให้การสั่นพ้อง ซึ่งส่งผลต่อการสั่นสะเทือน และก่อให้เกิดอันตรายได้ ทางผู้จัดจึงต้องศึกษาปัจจัยที่จะส่งผลต่อการสั่นสะเทือนของสะพานรถไฟความเร็วสูง เพื่อเป็นแนวทางในการออกแบบต่อไป รถไฟความเร็วสูง หรือระบบรางความเร็วสูง High Speed Rail เป็นระบบขนส่งทางรางที่วิ่งในความเร็วสูงกว่าระบบขนส่งทางรางทั่วไปอย่างมาก โดยการใช้ระบบล้อเลื่อนพิเศษ ร่วมกับระบบหนังที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ ส่วนใหญ่วิ่งบนรางที่มีขนาด หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร หรือ Standard Gauge รถไฟความเร็วสูงส่วนใหญ่ถูกออกแบบสำหรับการโดยสาร โดยรถไฟบางที่จะได้ออกแบบสำหรับการบริการส่งสินค้า รถไฟความเร็วสูงญี่ปุ่นชินคันเซ็น ชินคันเซ็นซีรีส์สามร้อย เอส เค เอส สามร้อย ชินคันเซ็นรุ่นนี้ใช้โครงสร้างอลูมิเนียมอลลอย และมีการลดน้ำหนักของที่นั่งให้เบาลงครึ่งหนึ่ง ส่วนด้านเครื่องจักรไฟฟ้าจะใช้ระบบ วี วี เอฟ อินเวอร์เตอร์ และใช้เครื่องยนต์กระแสไฟสลับ ซึ่งมีขนาดเล็กและน้ำหนักเบา อีกทั้งปรับแรงเครื่องจักรจาก สองร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ เป็น สามร้อย กิโลวัตต์ รูปภาพที่ สองจุดหนึ่ง ค่ะ จะเป็นรถไฟความเร็วสูงญี่ปุ่นชินคันเซ็นซีรีส์สามร้อยค่ะ วัตถุประสงค์ของการทำวิจัยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษาความเร็วที่ทำให้สะพานเกิดการสั่นสะเทือนสูงสุด ข้อที่สอง เพื่อศึกษาความยาวช่วงสะพานที่ทำให้สะพานเกิดการสั่นสะเทือนสูงสุด ข้อที่สาม เพื่อเปรียบเทียบระหว่างรถไฟความเร็วสูงญี่ปุ่นชินคันเซ็น รถไฟความเร็วสูงจีน และแบบจำลองของแรงกระทำของรถไฟตามข้อกำหนดของมาตรฐานระบบรางในยุโรป รถไฟแถบยุโรปว่ามีผลต่อการสั่นสะเทือนอย่างไร งานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ข้อมูลรถไฟที่ใช้ในการวิเคราะห์ รถไฟความเร็วสูงญี่ปุ่นชินคันเซ็น เอส เค เอส สามร้อย ความยาวขบวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดหก เมตร จำนวน สิบ ตู้ น้ำหนักลงเพลารถไฟรางแบบมีกำลังขับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม น้ำหนักลงเพลาตู้โดยสารขบวนรถไฟ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม น้ำหนักลงเพลารถไฟรางแบบกำลังขับท้ายขบวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ดังรูปที่ สองจุดสอง ค่ะ ก็จะเป็นน้ำหนักลงเพลารถไฟรางแบบมีกำลังขับ รูปที่ สองจุดสาม ค่ะ จะเป็นน้ำหนักลงเพลาตู้โดยสารของขบวนรถไฟค่ะ รถไฟความเร็วสูงจีน ซี อาร์ เอช สอง รถไฟความเร็วสูงของจีนนะคะ มีชื่อเรียกว่า เหอเสี่ยเฮ้า ซึ่งมีความหมายว่าขบวนสมานฉันท์ เป็นของกระทรวงการรถไฟของจีนที่เปิดบริการหลายรุ่น เช่น ซี อาร์ เอช หนึ่ง ซี อาร์ เอช สอง ซี อาร์ เอช สาม ซี อาร์ เอช สี่ และ ซี อาร์ เอช ห้า ซึ่งขบวนรถไฟหัวกระสุนความเร็วสูง จัดเป็นรถไฟ อี เอ็ม ยู ตามการออกแบบความเร็วสูงในอัตราในอัตรา สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งด้วยความเร็วได้สูงสุดไม่เกิน สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รูปที่ สองจุดสี่ ค่ะ ก็จะเป็นรถไฟความเร็วสูงของจีน China Railway High Speed สอง ค่ะ ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์ค่ะ รถไฟความเร็วสูงจีน China Railway High Speed สอง ความยาวขบวน หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดห้า เมตร จำนวน สิบ ตู้ น้ำหนักลงเพลารถราง รถไฟราง แบบมีกำลังขับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย กิโลกรัม น้ำหนักลงเพลาตู้โดยสารขบวนรถไฟ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม น้ำหนักลงเพลารถไฟรางแบบมีกำลังขับท้ายขบวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกรัม ดังรูปที่ สองจุดห้า ค่ะ ก็จะเป็นน้ำหนักลงเพลารถไฟรางแบบมีกำลังขับ รูปที่ ยี่สิบ รูปที่ สองจุดหก ค่ะ เป็นน้ำหนักลงเพลาตู้โดยสารขบวนรถไฟ ความถี่ธรรมชาติ ความถี่ธรรมชาติ natural frequency คือวัตถุหรืออนุภาคที่มีความถี่ในการสั่นตามเฉพาะตัวอย่างเป็นอิสระคงที่อยู่แค่หนึ่ง หากเพลงถูกกระตุ้นให้มีจังหวะพอดีกับคาบ การสั่นแบบอิสระของระบบจะทำให้เกิดการเสริมกัน ก่อให้เกิดการสั่นขนาดรุนแรง เรียกว่าเรโซแนนซ์ ผลของเรโซแนนซ์สามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงกับระบบ การสั่นแบบบังคับ การสั่นแบบบังคับ Forced Vibration หรือการสั่นภายใต้แรงกระตุ้นภายนอกขณะสั่น เช่น การสั่นของเครื่องยนต์จากผลของแรงที่เกิดการเคลื่อนที่ของลูกสูบ เป็นต้น โดยลักษณะของแรงกระตุ้นอาจจะมีหลายรูปแบบอาทิเช่น แบบคงตัว แบบไซเซียน หรือขึ้นกับเวลา แบบคาบ ซึ่งอยู่ในรูปแบบฮาร์โมนิก หรือแบบนอนฮาร์โมนิก วิธีการวิจัยค่ะ ก็จะออกแบบหน้าตัดคานด้วยความยาวสะพาน และความเร็วที่ใช้ในการวิเคราะห์ เลือกออกแบบโดยเลือกบีมค่ะ และกำหนดหน่วยที่ใช้งานดังรูปที่ สามจุดหนึ่ง กำหนด Base Material เลือก Section Designer ดังรูปที่ สามจุดสอง ใช้ฟังก์ชัน Draw Polygon Shape และ Draw Solid Shape ในการวาดหน้าตัด โดยรูปที่ สามจุดสาม กดเลือก Support ด้านที่ต้องการให้เป็น Hinge Support เลือก Joint Resistance ดังรูปที่ สามจุดสี่ กดเลือกตัวสะพาน เลือก Edit ไปที่ Edit Line Divide Frame กำหนด Number of Frame เท่ากับ ยี่สิบ แล้วเลือกโอเค ดังรูปที่ สามจุดห้า ค่ะ ต่อมาค่ะ เลือก Define ไปที่ Moving Load แล้วกด Path ดังรูปที่ สามจุดหก เลือก Add New Path Define from Frame ใส่หมายเลข Number ทั้งหมด โดยกำหนด Center Line Offset เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า เมตร เพื่อให้รถไฟวิ่งเยื้องมาทางขวา สองจุดเจ็ดห้า เมตร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่จัดวางรางไว้ และเลือกตกแล้วเลือกโอเค ดังรูปที่ สามจุดเจ็ด เลือก Define ไปที่ Moving Load เลือกไปที่ Vehicle Add Vehicle ตั้งชื่อรถไฟ ใส่น้ำหนักลงเพลาตามที่ได้กำหนดไว้ และกำหนดเพลาแรกให้เป็น Loading Leading Load เลือกโอเค ดังรูปที่ สามจุดแปด เลือก Vehicle Live Add New Load Pattern กำหนดหน่วยเมตรต่อวินาที กดไปที่ Add กำหนด Duration of Load กำหนด Decrease Load Every ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตามรูปที่ สามจุดเก้า กำหนด Number of Output Time Step เท่ากับ เปิดวงเล็บ Duration of Load บวก เปิดวงเล็บ สิบ ถึง ยี่สิบ ปิดวงเล็บ และหารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไปที่กำหนด Output Time Step Size ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เลือกโอเค ดังรูปที่ สามจุดสิบ แล้วก็กดไปที่ Run แล้วก็ Run Now ดังรูปที่ สามจุดสิบเอ็ด เลือก Run แล้วก็ไปที่ Run Now ดังรูปที่ สามจุดสิบสอง เลือก Show Plot Function เพื่อเสนอกราฟในการวิเคราะห์ ดังรูป สามจุดสิบสาม ต่อมาค่ะ กดเลือกชื่อจุดที่ต้องการทราบค่า เลือกไปที่ Function Type ที่ต้องการ ไปที่ Modify Show Plot Function กดเลือกค่าที่ต้องการทราบ แล้วก็เลือกโอเค ดังรูปที่ สามจุดสิบสี่ ตัวอย่างกราฟที่ได้จากการวิเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นดังรูปที่ สามจุดสิบห้า บันทึกข้อมูลที่ได้จากการวิเคราะห์โดยโปรแกรมในตาราง ตารางที่ สาม สามจุดหนึ่ง จะเป็นตัวอย่างข้อมูลที่ได้จากการบันทึกเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ แล้วก็นำรูปข้อมูลจากตารางที่ สามจุดหนึ่ง มาวาดกราฟ เพื่อวิเคราะห์และสรุปผล ดังรูปที่ สามจุดสิบหก ผลการวิจัยนะคะ ค่าการโก่งตัว displacement รูปที่ สี่จุดหนึ่ง จะเป็นกราฟการโก่งตัวของรถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็น เอส เค เอส สามร้อย จากกราฟจะได้ว่าการโก่งตัวสูงสุด สิบหกจุดหก มิลลิเมตร ที่ระยะช่วงความยาว สี่สิบห้า เมตร ที่ความเร็ว สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง รูปที่ สี่จุดสอง จะเป็นกราฟการโก่งตัวของรถไฟความเร็วสูงจีน ซี อาร์ เอส สอง จากกราฟ หกจุดสอง จะได้ว่าการโก่งตัวสูงสุด สามสิบสาม มิลลิเมตร ที่ระยะช่วงความยาว สี่สิบห้า เมตร ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รูปที่ สี่จุดสาม การโก่งตัวของรถไฟ เอช เอส แอล เอ็ม เอ หนึ่ง จากกราฟจะได้ว่าการโก่งตัวสูงสุด สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ระยะช่วงความยาว สี่สิบห้า เมตร ที่ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รูปที่ สี่จุดสี่ กราฟการโก่งตัวของรถไฟ เอช เอส แอล เอ็ม เอ สอง จากกราฟจะได้ว่าการโก่งตัวสูงสุด สิบจุดสี่ มิลลิเมตร ที่ระยะช่วงความยาว สี่สิบห้า เมตร ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รูปที่ สี่จุดห้า กราฟการโก่งตัวของรถไฟ เอช เอส แอล เอ็ม เอ สาม จากกราฟจะได้ว่าการโก่งตัวสูงสุด แปดจุดเจ็ดเจ็ด มิลลิเมตร ที่ระยะช่วงความยาว สี่สิบห้า เมตร ที่ความเร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สรุปค่ะ ปัจจัยด้านความเร็ว จากการทดลองพบว่าเมื่อรถไฟวิ่งในสนามที่มีความยาวต่างๆ หากรถไฟวิ่งด้วยความเร็วที่มากขึ้น จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนมากขึ้นตามไปด้วย แต่เห็นได้ว่าในแต่ละความยาวของช่วงสะพาน จะมีย่านความเร็วหนึ่งที่ส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนสูงมาก และเมื่อผ่านย่านความเร็วนั้น การสั่นสะเทือนจะลดลง ซึ่งย่านความเร็วที่ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่สูง นั้นเรียกว่าความเร็ววิกฤต ซึ่งอยู่ในช่วงความเร็วใดความเร็วหนึ่ง ขึ้นอยู่กับความยาวช่วงสะพานและชนิดของรถไฟ ดังรูปที่ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ จะเป็นกราฟแสดงการโก่งตัวที่เกิดขึ้นจากรถไฟชินคันเซ็น เอส เค เอส สามร้อย และรถไฟความเร็วสูงจีน ซี อาร์ เอส สอง ที่ Displacement Span ความยาว สี่สิบ เมตร และ Displacement ใน Span เป็น สี่สิบห้า เมตร ปัจจัยด้านความยาวช่วงสะพานค่ะ จากการทดลองจะพบว่า ความยาวช่วงสะพานที่มากขึ้น จะส่งผลให้เกิดการสั่นสะเทือนเพิ่มขึ้น และพบได้อีกว่าสะพานที่มีความยาวสั้น จะเกิดความเร่งที่ค่อนข้างมากบนสะพาน ในความเร็วที่ต่ำอันเป็นผลมาจากการที่ช่วงความยาวสะพานสั้น นั้นทำให้ความถี่ธรรมชาติสูง ข้อเสนอแนะนะคะ วิธีนี้เป็นการวิเคราะห์แบบแรงเคลื่อนที่ moving load ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของแรงกดที่ล้อเนื่องจากการสั่นตัวของรถไฟ ดังนั้นหากต้องการวิเคราะห์ให้ถูกต้องมากขึ้น ควรคำนึงถึงการสั่นสะเทือนของตัวรถไฟด้วยค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดประการใดดิฉันขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ